สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลลาร์ก็เสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมักบ่มักก็จังว่ากันอีกที่หนึ่งสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับแนวทางที่เสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นของ พ่อน้อยดาวเรืองครับพี่น้อง ตัวเลขโครงสร้างนะครับตั้งแต่ดอลลาร์ตามมานะครับตัวเลขโครงสร้างของคุณพ่อเพิ่นยังบ่เคยหลุดนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวจับคู่เพิ่นสิมีหลุดบ้างเขาบ้างนะครับกับมี เอฟ ซี นะครับหลายท่านได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะพี่น้องเนาะนะครับว่าตามตัวเลขโครงสร้างของพ่อน้อยดาวเรืองแน่ๆนะครับผมดอลลาร์ก็ได้มาแล้วนะครับพี่น้องแต่บ่ได้ไปสัมผัสกับเพิ่นโดยตรงนะครับได้แต่ตัวเลขมาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันเลยนะครับผม สำหรับสำนักอื่นๆนะครับพี่น้องของพอสีนะครับหลักของเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ของคุณลุงที่ลงในคลิปของแม่ขวัญนะครับตอนนี้นะครับเพิ่นยังได้มานะครับพี่น้อง ได้ยินว่าตัวเลขของคุณลุงนี่สิได้มามื้อนี้ล่ะพี่น้อง หาได้มาตอนใดนะครับเวลาใดดอลลาร์สิฟ้าวลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งทันทีเลยนะครับผมรอติดตามรับชมรับฟังกันเด้อพี่น้องแต่มื้อนี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งของพ่อน้อยดาวเรืองกันก่อนนะครับว่าตัวเลขโครงสร้างของเพิ่นมีตัวใดแน่เพิ่นสิจับคู่ให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผมว่ามีตัวใดแน่นะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับผม นี่ครับ ตัวเลขโครงสร้างนะครับของพ่อน้อยดาวเรืองนะครับพี่น้อง มีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับพี่น้องนี่ครับ นะครับแล้วก็สอง สามแล้วก็สี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเพิ่นที่จับคู่ไขว้กันให้นะครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นที่จับคู่ให้แบบนี้เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นมักติมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับสลับกันคือมี หก สี่นะครับสอง แปดนะครับที่เพิ่นจับคู่ให้เป็นคู่ที่เพิ่นเขียนใส่ในกระดาษเนาะพี่น้อง มีหก สี่ สอง แปด หก สองแล้วก็แปด สี่นะครับส่วนศูนย์กับสี่นะครับอยู่อยู่มุมนี้พี่น้องอยู่มุมนี้นะครับ เป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้องเป็นหลักร้อยเป็นเลขวิ่ง เอาไปใส่หลักร้อยก็ได้เอาไปวิ่งก็ได้นะครับอันนี้คือตัวเลขโครงสร้างของพ่อน้อยดาวเรือง นะครับพี่น้อง ตามที่ทุกๆงวดนะครับที่คุณพ่อเพิ่นสิอธิบายให้ฟังนะครับผม นี่คือตัวเลขโครงสร้างทั้งหมดนะครับจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งถามว่ามักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้นะครับพี่น้อง เอาไปจับคู่เอาเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าเลขโครงสร้างของเพิ่นให้จับคู่เฉียงไปเฉียงมาจังซี่ล่ะนะครับผม หกคู่สี่ก็ได้หรือว่าเจ็ดคู่สี่ก็ได้นะครับผมนะครับแปดนะครับคู่สองก็ได้นะครับเจ็ดคู่สองก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงที่มีเท่านี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ